ความรู้ดี มีสัจจะ เสียสละเพื่อสังคม นิยมประชาธิปไตย ใช้เหตุผล อดทนต่อหน้าที่ หลีกหนีอบายมุข หาความสุขจากธรรมะ เลิกละทิฐิ มีสติครองตน หากข้าราชการคนใดครองตนอยู่ในคุณธรรมทั้งสิบข้อนี้ ครบถ้วนบริบูรณ์ ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าเป็นเทวขุนนาง เป็นยอดข้าราชการที่ควรค่าแก่การยกย่องและเชิดชู ตลอดชีวิตของข้าราชการมหาดไทยที่ชื่อสุดจิตนิมิตกุลก็เป็นเช่นนั้น ตลอด สามสิบเก้า ปีของการรับราชการตั้งแต่เป็นข้าราชการชั้นตรีจนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นข้าราชการระดับอธิบดีจนถึงระดับรองปลัดกระทรวง ไม่ว่าตำแหน่งยศศักดิ์จะเปลี่ยนไป สุดจิตนิมิตกุลก็เป็นตัวอย่างของข้าราชการมืออาชีพที่ทำงานอย่างสุดกำลัง ห่างไกลจากคำว่าเช้าชามเย็นชาม และกระสือในวงราชการไปหลายร้อยโยชน์
เราเป็นข้าราชการเนี่ยโดยเฉพาะที่การกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจ เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเป็นหัวใจเนี่ยถ้าเรามีโอกาสที่จะรับใช้ประชาชน เรามีโอกาสที่จะดูแลเอาใจใส่เขา นะครับแล้วก็ช่วยเหลือเขาเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะในฐานะที่เราเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็ย้ำเสมอว่าเราต้องดูแลประชาชน เราต้องให้ความช่วยเหลือเราต้องอนุเคราะห์ เราต้องรักและก็เมตตาประชาชนอย่างแท้จริง
ตลอด แปด ปีของการไปเป็นพ่อเมืองในหลายจังหวัด ทั้งอุทัยธานี ภูเก็ต และปราจีนบุรี เป็นที่รู้กันดีในวงลูกน้อง และหมู่ชาวบ้านร้านตลาดว่า ผู้ว่าสุดจิตนั้นมีความเพียรและความมุ่งมั่นทำงานเป็นเลิศ เป็นผู้ว่าที่มาถึงศาลากลางตั้งแต่ หกโมงเช้า บางครั้งก็ถึงก่อนเวลาของนักการ ฝนจะตก แดดจะออกก็ไม่เป็นอุปสรรคในการลงพื้นที่ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำบางครั้งถึงดึกดื่น ภาพในความทรงจำของผู้คนที่มีต่อท่าน จึงเป็นภาพของพ่อเมืองร่างเล็กที่ลงไปคลุกคลีกับชาวบ้าน อย่างไม่ถือยศ ถือศักดิ์ ยิ้มแย้ม เป็นมิตร และเข้าถึงได้ทุกเวลา
คือตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าแหมเจ้าเมืองก็ดีที่เรียกกันสมัยเก่าหรือว่าพ่อเมืองหรือข้าหลวงหรือว่าผู้ว่าการจังหวัดดูคล้ายๆมัน มันมีลักษณะเป็นใหญ่โตมีลักษณะ ลำบากชาวบ้านต้องกราบกรานอะไรก็ตามแต่แต่ในทางปฏิบัติผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญ แต่ผมคิดว่าความจริงใจ อะไรที่เราจะช่วยได้คือเราพร้อมที่จะทุกโอกาส ที่ที่มีทุกโอกาสที่เขาจะสัมผัสเรา เขาจะมาถึงเราหรือเขาจะมาร้องเรียนจะมาแจ้งให้เราทราบหรือจะมาขอความช่วยเหลือใดๆเนี่ย เขาสามารถทำได้ตลอดผมหมายถึงคำว่าตลอดเนี่ยก็คือ ไม่มีวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าไม่มีกลางค่ำกลางคืนถ้า ผู้ปกครอง ให้คำมั่นใจและก็ปฏิบัติได้ดังนี้เนี่ย ศรัทธาที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับชาวบ้านเนี่ย ผมก็คิดว่าเป็นศรัทธาที่จากจริงใจ เป็นอย่างน้อยที่สุดความมั่นใจที่เราให้กับชาวบ้านเนี่ย ว่าเขามั่นใจในพ่อเมืองหรือว่าข้าหลวงหรือมั่นใจในเจ้าเมืองอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็เกิดสุขในชุมชนนั้น ประเทศชาติก็ผมคิดว่าได้รับการดูแลอย่างดีหรือการจัดการอย่างดีความสงบสุขมันก็ตามมาในที่สุดนะครับ
ในฐานะนักยุทธศาสตร์และนักวางแผนไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนสุดจิตนิมิตกุลก็ทำงานแบบมวยบุกสร้างผลงานทิ้งไว้กับแผ่นดินมากมายไม่ว่าจะเป็นโครงการอันดามันพัฒนาโครงการพัฒนาชายฝั่งที่จังหวัดภูเก็ตโครงการล่องแก่งหินเพิงที่พลิกชีวิตชาวบ้านหาเช้ากินค่ำที่เคยหากินกับป่าอย่างผิดกฎหมายให้ได้ใช้ประโยชน์จากผืนป่าและสายน้ำโดยไม่ต้องทำลายและกลายมาเป็นผู้ดูแล แต่ผลงานชิ้นเอกที่ฝากไว้ในฐานะพ่อเมืองอุทัยคือโครงการพัฒนาเขตกันชนในพื้นที่มรดกโลกป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีที่มีชื่อโครงการผ้าขาวม้าเฝ้าเพชร คือการให้ชาวบ้านคนทุกข์ยากมาเป็นผู้เฝ้าป่าตะวันตกพื้นสำคัญที่เปรียบเสมือนดั่งเพชรซึ่งเป็นครั้งแรกของการจัดระเบียบคนอยู่กับป่านับพันคนให้ออกมาอยู่ในพื้นที่เขตกันชนการทำงานแบบใกล้ชิดคลุกคลีกับคนจนทำให้ผู้ว่าสุดจิตสามารถเจรจาเปลี่ยนผู้ทำลายให้กลายมาเป็นคนเฝ้าป่าและสามารถจัดสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับการดูแลคนเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยลดความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ เป็นโครงการที่ได้รับการยกย่องจากต่างประเทศและเป็นตัวอย่างของการจัดการเรื่องคนอยู่กับป่าอย่างสันติ ในวัยหลังเกษียณที่สามารถนั่งรับดอกผลแห่งความดีและความเพียรที่สั่งสมมาทั้งชีวิตยังคงทำราชการเพื่อแผ่นดินทั้งในฐานะประธานกรรมการร่างกฎหมายหลายคณะในมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อสาธารณกุศลเป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยทุกหน้าที่นั้นเขาทำอยู่บนพื้นฐานของความรักที่จะช่วยคนร่วมแผ่นดินโดยไม่เคยหวังเกียรติยศชื่อเสียงและเงินตราเป็นข้าราชการที่ทั้งชีวิตไม่เคยร่ำรวย บ้านหลังเล็กๆ เก่าๆ ที่อยู่มากว่า สามสิบ ปี ไม่ใหญ่ไม่โตขึ้นตามตำแหน่งหน้าที่ อาจเป็นเครื่องประดับเกียรติอันทรงค่า ที่แสดงถึงความพอของข้าราชการคนนี้ได้ดีกว่าคำพูดใดๆ ข้าราชการที่ตลอดชีวิตมานะทำงานให้ได้ผลดีที่สุดในทุกๆวัน ด้วยความบริสุทธิ์ ซื่อตรง สุจริต สมถะ มักน้อย สันโดษ และไม่เคยใช้หน้าที่แสวงประโยชน์และสะสมสมบัติพัสถานใดๆ เพราะสมบัติล้ำค่าที่เขาเก็บสะสมไว้ คือผลงาน ความรัก และความดี สุดจิตนิมิตกุล คนมหาดไทยแท้ ผู้เดินตามรอยปณิธานขององค์ประถมเสนาบดี ไม่ใช่เพียงแค่คำพูด หากแต่ลงมือทำเป็นการปฏิบัติบูชา